มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เมื่อวานนี้บ่าวพรไปซื้อมาแต่ตลาดสิบพันน้อยๆเดียวพี่น้อง แถมแก่พร้อม อันนี้หน่อไม้หาในกอ อ่ากอหน่อไม้ข้างข้างเฮือนนั่นแหละหน่อไม้พ่อบ้านเนาะมันปลูกหลายเติบเฮาก็สิมาแกงใส่กัน หน่อไม้ก็เจ้าก็กระตะปูดตะน้อยๆกันพี่น้องเอ้ยเผลอๆอันนี้ละบ่ใหญ่กว่าเนาะเฮาก็สิมาจักก่อนตอนนี้เท้าพีเจเพิ่นกำลังนอนพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเมนูแกงหน่อไม้สู่พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเนาะสะออนฝนตกบักสองสามมื้อนี่หน่อไม้ก็ขึ้นยอดบักใหญ่นะพี่น้อง พอแกงเนาะถ้าบ่พรเพิ่นบ่ซื้อมากะส่ำนี้สาวจ่อยก็พอแกงแล้วเพราะว่ากินผู้เดียวนะพี่น้องก็หลายเติบแล้วเนาะอันเพิ่นซื้อมาเติมกัน ไปเบิ่งท้าวพีเจนอนกันเลยพี่น้องท้าวพีเจเพิ่นก็นอนอยู่อู่เฮาก็สิพาออกไปจักหน่อไม้ต้มก่อนพี่น้องก่อนเพิ่นสิตื่นเนาะเพิ่นตื่นมานี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยมีแต่อยากอยู่แต่นำแม่หั้นนะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็นอนอยู่ ขอตัวจักหน่อไม้ต้มก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าขาตั้งกล้องก็มีอันเดียวพอเพิ่นเอาไปเฮาก็จักหน่อไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็สิต้ม อันนี้สิเป็นหน่อไม้หน่อไม้หาเองเนาะได้หลายเติบหน่อไม้ซื้อได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องหน่อไม้ซื้อได้ถ้วยน้อยหนึ่งอันนี้ถ้วยใหญ่เติบเนาะเฮาก็สิเอามารวมกันแล้วเฮาก็สิต้มพี่น้องหน่อไม้ซื้อมีแต่แหนงน้อยๆมีแต่ตะปูดน้อยๆอันนี้ตะปูดใหญ่เติบมารวมกันก็พอแกง เปิดน้ำต้มก่อนพี่น้องบัดนี้เปิดน้ำใส่ก็สิมาดังแก๊สเพราะว่าบ่มีเวลาดังไฟดอกเพราะว่าจักหน่อยลูกชายสิตื่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นตื่นเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดกินอีกแหละเฮาก็สิต้มปะไว้ให้มันสุกพู้นแหละพี่น้องเฮาก็สิไปล้างถ้วย ถ้วยก็หกกองอยู่เฮาก็สิเตรียมตัวล้างถ้วย มื้อละหนึ่งมักอึให้ลูกชายไผ่ใหม่หมอหนึ่งคิวเวิดหนึ่งเข่าก็จะบ่ได้ ต้มหมักถั่วดินกา ใหม่หม้ออีกมีแต่ใหม่กับใหม่พี่น้องหุ่งบ่จับหล่นอีกแล้วกำลังลูกบักใหญ่นึง ล้มมา หลุดอีกแล้ว กำลังดกต้นมังหุงพี่น้องให้เบิ่งก่อน กำลังดก เบี้ยไผ่อีตู่ฮะกระแตกพี่น้อง เอามาหวานนะกระแตก กับในถัง อันนั้นก็ไผ่อีตู่กับผักเสริม กกดอกไม้อันนี้หวานแตกแล้ว ฝนตกมาใส่ให้งามให้สูงนะพี่น้อง ผสมประสานกับอ่าผักหอมป้อมเนาะเพราะว่า เมื่อก่อน ขนาดผักหอมป้อมอยู่นี่ ผักเสริมข่อยฮะตะกี้ตีเต็มอยู่พี่น้องเลย บัดข่อยรถเอาขี้เถ้าไผ่มาเทใส่ข่อยบ่ฮู้ว่ามันมันห่มอยู่ข้างในเนาะ มันโหลดมาฮ้อนใหม่เบิดตะกี้ผักเสริมข่อยนี่ มีแต่ต้นงามๆใบบักดกๆหนึ่ง มันตายแล้วข่อยมาปลูกใหม่มันบ่ติดอีกพี่น้องเอ้ย เรือซ้ำนี่สองสามต้นหนึ่งอันนี้เบี้ยไผ่อีตู่ข่อยหว่านตั้งแต่โดนหักกะสิขึ้นข่อยหว่านใส่อันนี้แหละ ตะกร้าไว้ ในมักเล่นกกมักเล่นเฮา กกมักเล่นน้อยนะคะเฮากระโปรง ก็จะประมาณนี้แหละสวนหลังบ้านพี่น้องเอ้ย ฟังมักอึลามขึ้นแทงน้ำพอ คันแม่นฝนตกแห้งน้ำท่วมก็บ่ได้กินหมากเนาะมักอึก็ได้ อันนี้สิเป็นมักหุ่งผู้หรือมักหุ่งแม่ก็ท่าเบิ่งบัดเพิ่นออกดอกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งก็งามงาม ผักบุ้งก็งามเด็ดไปกินหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแล้วแหละหลายแล้วได้เพราะว่าบ่ค่อยสู้จะได้กินผักบุ้งปานใดปลูกไว้ซื่อพี่น้อง พี่มักอึก็ลามมาฮอดพี่ มาเบิ่งต้นมักหุ่งมื้อเช้าก็บิดไปให้เขาเจ้าหมากหนึ่ง ว่าสิได้ไว้กินสุกพี่น้องเอ้ย ดกอยู่ได้ จักสิจับหรือบ่สิหล่นอีกแล้วได้นี่สองหน่วยอันนี้สิหล่นจับนี่เห็นบ่พี่น้อง บ่ค่อยจะจับเลยต้นมักหุ่งก็ได้ ตัวนี้ก็บ่ค่อยจะจับ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ หลายหน่วยอยู่มากใหญ่สำนึงจะหล่นหล่นพี่น้อง สาวจ่อยเอาหน่อไม้กอนั่นแหละพี่น้อง มาต้มมาแกงค่ะ มาหน่อย ข่อยก็ได้เอาเพิ่นออกมาข้างนอกเลย ให้มันเย็นเนาะเพราะว่าในหันมัน ยันเหยียบมันตะกี้มันฝนตกน้ำท่วมเข้าไปนอนในเรือนครัวบัดนี้เราก็เลยเอามาไว้แนวนี้ หมดสิครบเพิ่นบ่จักอัน นอนในนี้เพิ่นจะเย็น เพิ่นนอนในอันกกคายแหละ อันนี้จะเป็นดอกไม้ดอกดาวเรือง ฝนตกบางสองสามมื้อตอนนี้เพิ่นก็แตกออก ออกเต็มเดิน แต่ก็หญ้าท่วมขึ้นหลายแหละเพราะว่าสาวจ่อยก็บ่ได้หว่านหยังดอกแบบคล้ายๆแบบว่าต้นมันอยู่ในนี่แล้วก็ มันคุมันหล่นบัดฝนตกลงมามันก็แตกงอกนะพี่น้อง หลังบ้านสาวจ่อยก็จะประมาณนี้แหละเนาะ บ้านนี้สาวจ่อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งก่อน
หลังจากเฮาต้มหน่อไม้ป้าไว้ตอนนี้ก็แกงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ตอนแกงบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่ายากเท้าพีเจเพิ่นดื้อหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นจะดื้อแต่ คำเห็นคนกับของหมอกของแม็กก็ฮู้นะพี่น้อง ถ้าแม่อยู่นำหาฮู้อยู่ ฮะ มีแต่ให้อุ้มเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้มีเวลาถ่ายก็เลยถ่ายตอนแกงแล้วที่เรียบร้อยเนาะ แต่หน่อไม้นี้น้ำอยากหลายน้ำกระซองถุงพอเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดน้ำยีนาง ก็เลยใส่เบิดบัดเดียว รู้สึกว่าน้ำลายกว่าหน่อไม้เนาะพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกันแซ่บๆสาวจ่อยก็บ่ได้กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อซึ่งก็ยากลูกแหละพี่น้อง ยากลูกก็เลยบ่ได้กินให้เบิ่ง แกงหน่อไม้ก็สิมี เครื่องครบอยู่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แกงใส่อ่าแมงขนูนนำเนาะ แล้วก็เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดหลายๆอย่างอะไรผสมกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสาวจ่อยก็สิขอตัวเพียงส่ำนี้เด้อเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ท้าวพี่เจน้อยหน่อยเด้อ ไปเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย